สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่กับ Tek Build Channel Channel ที่พาทุกคนไปสร้างเว็บไซต์กันครับ วันนี้เราก็จะมารู้กัน สาม โมดูลในตำนานที่เราใช้สร้างเว็บไซต์กันนะครับ โมดูลแรกคือโมดูล Text นะครับ นี่ ถัดมาเป็น Image อันที่ สาม ก็เป็น video แล้วก็ผมเสริมให้เป็นโค้ดด้วยเนาะ มาไปลุยกันดีกว่า อันดับแรกเราก็จะสร้าง section ขึ้นมาก่อนเนาะ แล้วก็ตรง row จะแบ่งเป็น สาม แบบครับ อันแรกเราสร้าง text กันเลย อ่ะ สมมุติ text เนี่ยก็เราก็จะเขียนเป็น hello world เนาะ แล้วก็จะมีตั้งใจสร้างเว็บไซต์กันนะครับ นี่ครับ ซึ่งผมชอบอย่างหนึ่งของอันนี้คือเราสามารถเปลี่ยนรูปแบบได้เลยในตรงนี้ และไม่กระทบข้างล่างด้วย เช่น ผมอยากปรับเฉพาะเทคข้างบน ผมก็เลือกแค่ข้างบนอย่างเดียว แล้วก็ปรับตรงนี้ได้เลยเนาะ เหมือนกันครับ ถัดมาการแต่งเนี่ยครับ เราก็จะแต่งเหมือนปกติได้เลย จะแต่งที่ row section หรือว่าโมดูลก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น เราอยากเติม background อ่า ตรงนี้เป็นสีแดง หรือเราอยากใส่ภาพเข้าไปข้างหลัง เช่น เราอยากใส่ตรงนี้เข้าไป background ก็จะขึ้นตรงที่โมดูลอย่างเดียวนะครับ ถัดมาสิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือตกแต่ง อันนี้ครับ อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะที่ผมเพิ่งทราบมาไม่นานเหมือนกัน ก็คือวิธีปกติเราจะเปลี่ยนสีเนาะ กดที่ฟันเฟือง กดที่ดีไซน์ แล้วก็เลือกใช่ไหมครับ แต่ปัจจุบันอ่ะมีวิธีที่เร็วกว่านั้นครับ เทคนิคนี้คือให้กดอันนี้ กดฟันเฟือง และชี้ไปที่นี่ครับ ทีนี้เราก็จะเห็นว่าเออ มีพู่กันขึ้นมาเนาะ สมมติเราอยากปรับส่วนข้างบนก็กดพู่กันของ Hello World ได้เลย อ่า แล้วเราสามารถเปลี่ยนสีได้เลยครับ เทคอยากเปลี่ยนสัก หกสิบ นิดนึง อ่า ส่วนข้างล่างครับ เราก็กดที่พู่กันของอันล่างได้เลย อ่า อันนี้เราก็อยากได้สัก ยี่สิบ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้าอย่างนี้นะครับ เพียงเท่านี้เราก็ได้แล้วครับ Module Text ครับ ถัดมาอันที่สอง Module Image นะครับ ไปไปลุยกันดีกว่า อันนี้ Module Image นะครับ ที่ผมมาชอบใช้มาก ทุกๆเว็บไซต์ผมต้องใช้อย่างต่ำไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ อันเลยนะครับ อันนั้นคือน้อยๆเลยนะ นี่ เจ้าหมีน้อย นี่ อ่า แล้วก็สิ่งที่ผมชอบปรับอะครับ ส่วนใหญ่ก็คือไปที่ดีไซน์เนาะ แล้วก็เลือกที่ฟิลเตอร์ ตรง brightness ครับ ปรับให้สว่างขึ้น หรือบางทีอยากให้เติมสีสันเข้าไปก็ sepia เข้าไปเนาะ ครับ แล้วก็อีกอันนึงของ Image ที่ผมชอบปรับเลยคือ border ครับ คือผมอะส่วนตัวแล้วอะชอบอะไรที่มนๆ มันดูน่ารักดี ก็เลยชอบครับ ผมจะปรับประมาณ แปด หรือ สิบ ครับ ขึ้นอยู่ว่าจังหวะนั้นนะครับ ว่าชอบประมาณไหน ส่วนแอนิเมชันที่ผมชอบใช้ของรูปเนี่ยนะครับ ผมชอบใช้เป็นสไลด์ อันนี้เนาะ เลือกเป็น up และตรงนี้เลือกเป็น สี่ร้อยห้าสิบ millisec ตรงนี้ Animation Intensity ผมชอบ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่า น้องเขาก็จะขยับขึ้นมานิดนึงนะครับ เออกำลังพอเหมาะพอดีเลยครับ นี่แหละครับโมดูลที่สองโมดูล Image ครับ มาอันที่สามกัน video เมนู video เนี่ยเราก็จะออกไปหา video ก่อน จะเป็นอย่างอื่นไม่ได้อ่ะผมขยับมาตรงนี้ ก็ขออนุญาตไปเอา video ของ Tek Build มานะครับ อ่า เสร็จปุ๊บ ตรงเนี้ยครับเขาก็จะขึ้นตรงนี้ให้เราใช่ไหมครับ ก็เอาออก add video insert from ยู อาร์ แอล ปุ๊บ วาง กด insert to post เราก็จะได้ video แล้วนะครับ แล้วก็เราสามารถปรับ border รวมถึง box shadow ได้ด้วย เพิ่มความเด่นชัดของ video นั้นๆ เช่น อันนี้ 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 ผมชอบใช้สามอันบนนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเหมาะดี ใช้แล้วรู้สึกว่า video นั้นมันเด่นชัดขึ้นมาเลย ทีนี้เราจะเห็นได้ว่าตรง video เนี่ยครับ ตรง thumbnail ของเราเนี่ยจะไม่เต็มกรอบเนาะ ผมมีวิธีแก้ครับ วิธีแก้เนี่ยครับให้เราเลือกเป็นโค้ดแทน ไปที่ YouTube ถัดมาครับให้ไปที่ video ที่เราชอบเนาะที่อยากเอาลง อันนี้วันนี้ขออนุญาตเอา Tek Build อีกรอบนะครับ มาที่แชร์กด embed copy แล้วก็มาวางครับ ทีนี้ครับเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าเออทีเนี้ย thumbnail เราอ่ะจะขึ้นแบบเต็มรูปแบบแหละ นี่ก็คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่วันนี้ Tek Build มาแชร์กันครับ ทีนี้เราก็เข้าใจทั้ง สาม โมดูลแล้วเนาะ โมดูลในตำนานที่เราต้องใช้ในทุกเว็บไซต์แน่นอนถ้าเราสร้างเว็บไซต์ คือโมดูล text โมดูล image แล้วก็โมดูล code หรือ video นั่นเองครับ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิป video นี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และตอนนี้นอกจาก YouTube Channel แล้ว เราก็มีเว็บไซต์ด้วยนะครับสำหรับใครไม่ถนัดดู video ก็สามารถมาอ่านในเว็บไซต์และทำตามกันได้เลยครับ ยกตัวอย่างอันนี้ อ่า เราก็สามารถดู video ข้างบน หรืออ่านตามข้างล่างได้เลยครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ได้รับชม video กันนะครับ แล้วก็ขอบคุณ Subscriber ด้วยสำหรับช่วงนี้ก็ขอให้บุญรักษาครับทุกท่านครับ แล้วไว้พบกันใหม่กับ Tek Build Channel สวัสดีครับ